แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมหนักในหลายจังหวัดทางภาคใต้ได้คลี่คลายลงไปแล้วนะครับแต่ว่าพื้นที่บ้านห้วยโกตำบลเขาพระอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชยังประสบกับปัญหาน้ำท่วมขังจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับจนทำให้ถนนเสียหายเส้นทางถูกตัดขาดจากภายนอกวันนี้ชาวบ้านต้องมานั่งล้อมวงคุยกันเพื่อปรึกษาหารือถึงวิธีการที่จะระบายน้ำในอ่างเก็บน้ำติดตามจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เป็นเวลากว่า ยี่สิบ วันแล้ว ที่ได้รับน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงตำบลเข้าพระอำเภอปีปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช อย่างสูงและระบายได้ช้า ทำให้น้ำท่วมขังในพื้นที่เหนือเขื่อน ชาวบ้านไม่สามารถเดินทางไปทำมาหากินได้ วันนี้ที่บ้านห้วยโกหมู่ที่ห้าตำบลเข้าพระอำเภอปีปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับชาวบ้านในพื้นที่ได้รวมกันจัดเวทีพูดคุยเพื่อหาแนวทางในการที่จะทำให้น้ำในเขื่อนลดลง
อ่ามันเป็นเส้นทางที่จ่ายผลประโยชน์ในการประกอบอาชีพผู้มากที่สุด เป็นรอยคนปันคนเบิ้ลคนที่การต้องจ่ายในการประกอบอาชีพก็ประมาณยี่สิบกว่าวันแล้วชาวบ้านเราไม่ได้ประกอบอาชีพในการทำมาหากินทุกฐานทุกคนเนี่ยที่เข้ามามาเห็นป่าเห็นแล้วตรงนี้ แก้ปัญหาการที่ชาวบ้านพยายามแก้ปัญหาในชุมชนของตนเอง เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ในการทำมาหากินตรงนี้มันเป็นสิ่งที่
น้ำท่วมวันที่ยี่สิบสี่มันยี่สิบวันเลยครับชาวบ้านที่อยู่เหนือเขื่อนเนี่ยมันกระทบอยู่แบบนี้เราก็ช่วยเหลือตัวเองกันก็มีหน่วยงานของรัฐเอาเรือมาให้เราก็ได้พอประทัง ชีวิตไปแต่สิ่งที่หนักที่สุดก็คือการเดินทางไปทำมาหากินครับไอ้ตัวนี้ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เพราะเราต้องไปตัดยางครับ ถ้าเราได้ถนนสายพวกนี้ต้มถนนให้หมด นี่ครับนี่นี่คือถนนครับที่มองเห็นสวยกว่านี่ครับนี่คือถนนลอดจนถึงมองเห็นต่างโน้นเลยครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถข้ามได้เลยครับที่มีรถอยู่ปลาลูกก็มีคนปลาลูกก็ต้องใช้เรืออยู่
การที่น้ำลดลงช้าชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสาเหตุมาจากประตูระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำ ที่อยู่ลึกลงไปในน้ำมีเศษขยะและเศษต้นไม้จำนวนมากปิดกันบริเวณตะแกรงระบายน้ำ ทำให้น้ำไหลช้า จะเห็นได้จากความแรงของน้ำที่ออกจากประตูระบายน้ำ เป็นให้น้ำลดช้าลง และท่วมขังถนนเหนือเขื่อนถูกตัดขาด ไม่สามารถใช้สัญจรไปมา และการเดินทางไปประกอบอาชีพได้
การระบายน้ำในตรงนี้นะครับ ถ้าว่าระบายแก้ปัญหาได้ตามที่ว่าจะจะต่างได้ก็คือระบายได้เต็มร้อยเต็มที่แล้วก็ หน้าตะแกรงที่ว่ามันมีขยะได้อุดนั่นคือมันจะได้เต็มร้อย
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะไม่ได้เต็มร้อย
ครับ
ครับเพราะว่าเต็มร้อยได้เลยแต่ว่ามันยังมีขยะด้วยใช้ได้เศษไม้ได้มาอุดที่หน้าตะแกรงกัน
ครับ ครับ
มันมันมันไม่เต็มร้อย
ครับ
ครับรูดออกมาเป็นถ้วยเลยตรงนี้
ตรงนี้ช่วยเรามาเป็นค่อยนะครับ
มีน้ำซ้ำ การแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้อง โดยการขุดรูเขื่อนเพื่อเตรียมระบายน้ำ ในกรณีที่มีปริมาณมากจนเกินไป จะทำให้เกิดความเสียหายครั้งใหญ่ แต่โชคดีที่ฝนหยุดตกเสียก่อน บทเรียนจากน้ำท่วมครั้งใหญ่นี้ทำให้ชาวบ้านห้วยโกเริ่มไม่มั่นใจว่าอ่างเก็บน้ำที่สร้างมาให้ชาวบ้านชุมชนได้รับประโยชน์ จะยังช่วยแก้ปัญหาได้อีกหรือไม่ อภิเชษฐ์สุขแก้วท่ายภาพ อนุนมีซี่นักข่าวพลเมืองลุ่มน้ำตาปีจังหวัดนครศรีธรรมราชรายงาน